สวัสดีครับพบเกมเอ่อ Darkest Dungeon สอง นะครับ วันนี้แนะนำตัวละครนะครับ ตัวละครตัวถัดไปก็คือ Flagellant นั่นเอง Flagellant นะครับ เป็นตัวละครที่อยู่แนวหน้านะครับ มีความสามารถในการเอ่อสร้างพิษ มีความทนทาน แล้วก็การ support ที่ต้องเสียสละสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดผลนั้นขึ้นมานะครับ Base stat พื้นฐานก็เลือด ห้าสิบ มีเลือดที่ ห้าสิบ ครับ speed อยู่ที่ สาม การเลือดไหล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การพิษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ การเชื้อโรค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การ stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ การ move สามสิบเปอร์เซ็นต์ การ debuff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การ Death Death Blow เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเดินหน้าได้ สอง ช่องและถอยหลังได้ หนึ่ง ช่องนะครับ Unique Ability ครับ ทุกครั้งที่เราเลือก Flagellant ไปในการผจญภัยเนี่ย จะมีโอกาสที่เราจะเจอ mini boss คือตัว Death เนี่ย หลังจากที่เราเกิดการต่อสู้นั่นเองครับ จะเป็นการสุ่มเกิด ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนก็เป็นการเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ของตัว Death หรือ Flagellant นั่นเอง ต่อไปครับเมื่อความเครียดของตัว Flagellant เนี่ยถึง สิบ เมื่อไหร่เนี่ย จะไม่ได้เป็น Resolute หรือ Meltdown นะครับ จะเป็น Toxic แทน ก็คือจะลดความสัมพันธ์ลง สอง เคลียร์ cooldown skill ให้หมดเลย แล้วก็ลบค่าต้านทาน Red Bow สิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะถึงอินถัดไป แล้วก็ออผ่านนะครับ ผ่านทุกอันยกเป็นซอสนะครับ จะได้เลือดกลับคืนมา สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นซอสเนี่ย จะได้เลือดกลับคืนมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเป็น Scourge ไม่ใช่ซอส Scourge ขอโทษครับ ขออภัย <laughs> ติดอ่านซอส Scourge จะบวก หนึ่ง พิษจนกว่าจะจบการต่อสู้นั่นเอง โอเค token Toxic ทำอะไรได้บ้าง Toxic นะครับ ก็จะบวกค่าพิษ ค่าความเสียหายพิษไป สอง ตอน Attack นะครับ ต่อ stack พิษที่มีนะครับ อยู่จนจบการต่อสู้เลย และ stack ได้มากถึงสุดคือ สาม นั่นเอง Token Pain Token Pain เนี่ย จะเมื่อจบ turn เนี่ย ตัวตัว Token Pain เนี่ย จะ heal ตัว Flagellant สิบเปอร์เซ็นต์ต่อต่อโทเค็นที่มีนะครับ แล้ว heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ token Pain Plus ไม่สามารถติด cri heal ได้ แล้วก็จะหายไปใน หนึ่ง turn แล้วก็ limit อยู่ที่ สาม stack ด้วยกัน skill skill แรกครับ Punish โจมตีศัตรูหนึ่งตัวครับ ถ้าศัตรูตัวนั้นมี token combo อยู่เนี่ย จะเจาะพิษสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ติดพิษ สาม แล้วก็สละเลือดด้วยการสละเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีนี้นะครับ พออัปเกรดเนี่ยเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะเพิ่มค่าติดพิษเป็น สี่ แล้วก็ต้องสละเลือดเหมือนเดิม ไม่มีแบบสละเลือดน้อยลง Fester เคลียร์ศพหนึ่ง หนึ่งศพออกครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะพิษ สาม แล้วพออัปเกรดเนี่ย ก็เคลียร์ศพแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะพิษ ห้า นั่นเอง Death Rage Death Rage เนี่ย จะทำการ heal เพื่อนหนึ่งคนโดยการแลกพลังชีวิตของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> แล้วก็เออ พออัปเกรดเนี่ยจะ heal เพื่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เสียพลังชีวิตของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน Endure จะทำการ heal ความลดความเครียดให้เพื่อนของเรา สอง หน่วยนะครับ แต่เราจะได้ความเครียดมา สอง สองหน่วย แล้วก็พออัปเกรดเนี่ยจะ heal ความเครียดสาม จะลดความเครียดให้เพื่อน สาม หน่วย แล้วก็ทำให้เราเครียดเพิ่มขึ้น สอง หน่วยนั่นเอง Last Gift ของขวัญจาก Flagellant Flagellant นะครับ จะ จะเออเพิ่ม เพิ่มโทเค็นให้เพื่อนหนึ่งคนที่เลือกเป้าหมายนะครับ จะเป็นโทเค็นตีแรงเกราะ แล้วก็เพิ่มความเครียดให้หนึ่ง แลกกับ Flagellant เนี่ย เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ heal ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พออัปเกรดเนี่ย เพื่อจะได้โทเค็นตีแรงเหมือนเดิม เอ่อ แต่เป็นโทเค็นเกราะเนี่ยจะเป็นเกราะที่หนาขึ้น แล้วก็บวกความเครียดหนึ่ง แล้วก็ remove drain และ stun ออก แล้วก็ heal Flagellant สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown สอง turn นั่นเอง Acid Rain Acid Rain เนี่ย โจมตีศัตรูสองตัวท้ายนะครับ ตำแหน่งที่สามและสี่ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูมีโทเค็น combo เนี่ย ก็จะติดเจาะพิษอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดพิษสอง โดยการแลกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีนะครับ พออัปเกรด ก็จะเหมือนเดิมครับ เมื่อศัตรูมีโทเค็น combo อยู่ก็ จะติดติดสามารถเจาะพิษได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดค่าพิษสาม แลก แล้วก็เสียเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีนะครับ มอ มอ taunt ตัวเองสองครับ เราจะได้โทเค็น แล้วก็เมื่อเราโดน damage เนี่ย เราจะได้โทเค็น pain มา พออัปเกรดเนี่ย เราก็ taunt ตัวเองสองเหมือนเดิม แต่คราวนี้จะเป็นโทเค็น pain plus ขึ้นมาครับ หนึ่ง turn แล้วก็ cooldown หนึ่ง turn นั่นเอง Suffer จะทำการเลือกเป้าหมายเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ที่ติดสถานะเลือดไหลพิษไฟไหม้เนี่ย แล้วก็เอาโทเค็นนั้นมาอยู่ที่ตัว Flagellant เอง แล้วก็ เพิ่มค่าต้านทาน Death Blow สิบเปอร์เซ็นต์ พออัปเกรดเนี่ย ก็จะก็จะ ขโมยโทเค็นสถานะเลือดไหลพิษไฟไหม้จากเพื่อนเหมือนเดิม แต่คราวนี้ตัวของ เอ่อ Flagellant เนี่ย ได้ Death Blow ได้ Resist Death Blow สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อจบ turn นั้นน่ะ ตัวของ Flagellant น่ะจะ remove token สถานะผิดปกติทั้งหมดออกเลย แล้วก็ cooldown หนึ่ง turn นั่นเองครับ ต่อไป Spirit Spaces เลือกศัตรูหนึ่งตัว ก็โจมตีถ้าศัตรูตัวนั้นมี token combo อยู่ก็จะเจาะพิษเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ติดพิษ สี่ แล้วก็ถ้าเกิด Flagellant เนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะ heal ตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย พออัปเกรดเนี่ยก็จะเจาะพิษเหมือนเดิมถ้ามีโทเค็นแล้วก็เพิ่มเป็น หก แล้วก็ เพิ่มการเพิ่มพิษเป็น หก แล้วก็คราวนี้จะ heal ตัวเองเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช้ใช้ได้ สาม ครั้ง cooldown สอง turn นั่นเองครับ Undying Undying เนี่ยจะเลือกเพื่อน หนึ่ง คนนะครับทำให้เพื่อนมี regen สาม หน่วย แล้วก็แลกด้วยพลังชีวิตของ Flagellant สิบเปอร์เซ็นต์ พออัปเกรดเนี่ยก็จะเป็น regen ห้า หน่วย แลกด้วยพลังชีวิตของ Flagellant สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน cooldown หนึ่ง turn นั่นเอง โอเค ต่อไป Necrosis Necrosis เนี่ย จะเลือกศัตรูหนึ่งตัวที่ติดสถานะพิษนะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูตัวนั้น แล้วก็ heal ห้าเปอร์เซ็นต์แต่พออัปเกรดเนี่ย ก็จะทำเหมือนกันครับ ก็ทำเหมือนกันก็คือแค่ damage มันแรงขึ้น ไม่ได้ทำให้แบบความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นเลย cooldown หนึ่ง turn ต่อไปเป็น Unique Trinket นะครับ Trinket แรกครับ แหนบ อะไรเขาเรียกว่าครีม ถ้าเลือดน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้า target โดน punish เนี่ย จะขโมย positive token หนึ่ง อัน แล้วก็ลบค่าต้านทานพิษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนังมนุษย์ ทุกตอนจบ turn remove negative token หนึ่ง อัน แล้วก็ remove token combo ออกนะครับ แล้วก็ถ้า target ได้ end ได้ endure skill นะครับ โดน endure skill ก็จะ steal อ่า negative token หนึ่ง อัน แล้วก็ steal token combo ด้วยลดค่าต้านไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปเป็นเหล็กแหลม ทุกครั้งที่โจมตี ทุกครั้งที่ถูกโจมตีเนี่ยจะ มีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนพิษหนึ่งนะครับสาม turn แล้วก็เมื่อใช้ skill มอมอ skill เนี้ยจะให้โทเค็นตีแรงมาหนึ่งแล้วก็มี แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ negative token นะครับ Unique Part มี Maniac Examine แล้วก็ Scourge โดย Maniac เนี่ยจะลดค่าเอ่อพวกพิษอะไรพวกนี้เพื่อไปเสริมค่า debuff แล้วก็การการ debuff ศัตรูนะครับเอ่อ Examine เนี่ย Exanimate เนี่ยจะยิ่งเลือดน้อยเนี่ยจะยิ่งมีความสามารถทำให้พิษแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ buff ต่างๆเนี่ยดีขึ้น Scourge Scourge เนี่ยเป็น part ที่ผมยัง ค่อนข้างงง แต่ว่าพอเมื่อเกิด token toxic เนี่ยจะได้เอฟเฟกต์พิเศษออกมานั่นเอง มาเริ่มผ่านแรกหนึ่งครับ Maniac Maniac นะครับ ถ้า Punish เนี่ยจะเปลี่ยนไปคือเมื่อโจมตีเนี่ยจะ knock knock back target ไป หนึ่ง ช่องติดพิษ สอง แล้วก็แลกด้วยเลือด สิบเปอร์เซ็นต์แต่พออัปเกรดเนี่ยจะติด knock knock back เนี่ยไป สอง ช่องเลย แล้วก็เอ่อติดพิษ สอง เหมือนกันติด token combo ด้วย แล้วก็แลกเลือดด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ Acid Rain Acid Rain จะเปลี่ยนจะไม่ทำความเสียหายพิษละคราวเนี้ยแต่จะเป็นเอ่อทำให้ศัตรูติดโทเค็นตีเบา แล้วก็แลกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์พออัปเกรดเนี่ยศัตรูก็ยังติดโทเค็นตีเบาอยู่ แต่จะเพิ่มคือมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ token combo นั่นเอง แลกด้วยเลือด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Stasis Stasis อันเนี้ยจะ ignore skill token ตาบอด แล้วก็ transfer all negative เลย Request ที่เลือดที่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือตัวเองอ่ะมี negative token อยู่ ก็จะ heal ตัวเองเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์พออัปเกรดเนี่ยเอ่อจะไม่สนตาบอดเหมือนกัน แต่คราวนี้นอกจากจะทาน transfer ทุก negative token แล้วยังเป็น token combo ลงไปด้วย แล้วก็จะ heal จะใช้ได้เมื่อเรามีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมี token negative และ token combo อยู่เนี่ย จะ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต่อไปเป็น last gift นะครับ สกิลเนี้ยก็คือ ต้องมี negative token ก็คือจะ steal all negative token มาหมดเลย อืม ไม่น่าใช่ เออ แต่ก็ใช่แหละ ก็คือขโมย negative token มาหมด แล้วก็ heal ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นสกิล เอ่อจำไม่เอ่อ heal ตัวเองนี่แหละ เออ สกิล heal ตัวเอง อ่า พอเป็นอัปเกรดเนี่ย ก็จะเพิ่ม token combo ไปอยู่ใน category นี้ด้วย แล้ว heal ตัวเองห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย Experiment โอเค Punish เนี่ย มันจะเหมือนกับอ่าตัวของ Wanderer คือตัวปกติคือตีปุ๊บติดพิษ แต่คราวเนี้ย เมื่อเลือดของ Flagellant เนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะได้พิษบวกอีก สอง ครับ แลกด้วย แล้วก็เลือดจะ แล้วก็ใช้เลือดในการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์พออัปเกรดเนี่ย ค่าพิษก็จะเป็น สาม แต่คราวเนี้ยก็จะต้องแบบถ้าแต่ถ้าเกิดยิ่งเลือดน้อยเนี่ย Flagellant ก็จะยิ่งเก่งก็คือบวกพิษไปอีก สอง เลย แล้วก็แลกด้วยเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีนั่นเอง Acid Rain เหมือนกันเลย เหมือนกับ Wanderer แต่ว่าคราวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ จะได้บวกพิษ สอง ไปเลย ทั้งอัปเกรดและไม่อัปเกรดนะครับ ก็จะยิ่งแรงขึ้นแล้วก็ใช้ใช้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ในการทำ damage นั่นเอง Stasis ถ้าศัตรูอ่ะมีอ่ามีสถานะติดพิษอยู่อ่ะ เราจะ deal damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสถานะพิษของศัตรูที่มีอยู่อ่ะ แล้วก็ remove อ่าพิษออกจากศัตรู แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะ heal Flagellant สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย คือประมาณว่าถ้าศัตรูติดพิษอยู่ สิบ อย่างเงี้ย เราจะเอามาแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ สิบ เพื่อมาทำ damage ให้ศัตรูนั่นเอง แล้วก็เอาพิษนั้นออกไปเลย พออัปเกรดเนี่ยจะ deal damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตามพิษที่ Flagellant ตัวนั้นติดอยู่ แล้วก็เอาพิษออก แล้วก็ heal ตัวเอง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Last Gift เมื่อเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะ heal สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ remove negative token และ token combo ออกแล้วก็เพิ่ม token crit และ token dodge มาให้เรา แต่พออัปเกรดเนี่ย เหมือนเดิมเลย แต่จะเพิ่มโทเค็นตีแรง token crit และ dodge เนี่ย จะเป็น dodge plus เลย ก็สมกับเป็นที่ X ก็เป็น X Exterminate นะ เพราะว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงก็ต้องมีอะไรมา support มันสักหน่อย ต่อไปเป็น Scourge นะครับ Scourge เนี่ย อ่า skill เซฟ Septic เนี่ย Septic เนี่ย เออก็จะเหมือนกับเออเหมือนคล้ายๆกับพวก Experiment เลยก็ Request ก็คือต้องศัตรูต้องมีติดพิษอยู่ แล้วก็ deal damage แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ แต่จะน้อยลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของศัตรูที่มีในทางการทำ damage แล้วก็คราวนี้ก็จะ remove แล้วก็ศัตรูจะติด token combo ด้วย พออัปเกรดเนี่ย จะเป็น ห้า เป็น deal damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคราวนี้ แล้วก็จะเหมือนเดิมเลยจะ remove token พิษออก แล้วก็ทำให้ศัตรูติด token combo นั่นเอง ต่อไปเป็น Death Rage นะครับ Death Rage เนี่ย heal heal เอ่อ heal ตัวเองเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ heal เพื่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คราวเนี้ย heal ตัวเองด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีมากนะอันเนี้ย พออัปเกรดเนี่ยจะ heal เพื่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ heal ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หูแต่ต้องใช้ในตอนที่เราเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ย้ำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลือดเราถึงจะใช้ได้ดี Suffer Suffer คราวเนี้ย จะรีจะขอโทเค็นพิษ เลือดไหลไฟไหม้คราวนี้ขอ token horror เพิ่มด้วยมา แล้วก็ steal ขโมยมามาอยู่ที่เรา ก็จะบวกค่าต้านทาน Dreadbolt สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พออัปเกรดเนี่ยจะเหมือนเดิมเลย ก็ steal token ต่างๆนี่มา แต่ พอพอเป็นตัว self อ่ะที่บอกว่าให้ remove เนี่ยจะไม่ remove token horror ออกนะ token horror ก็ยังติดอยู่ที่ Flagellant เหมือนเดิม Last Gift โอ้ อันนี้คือ จะ ไอ้นี่ จะเพิ่มจะ add token horror ใส่เราแล้วก็ remove token พิษ เลือดไหลไฟไหม้ออก แล้วก็พออัปเกรดเนี่ยจะเหมือนเดิมแต่จะเพิ่ม resist ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ dot ที่เรา remove ออกไป ก็คือเรา remove ถ้าเกิดเรา remove เลือดไหลพิษไฟไหม้ออกไปเนี่ยเราจะได้ต้านสิ่งนั้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย โอเคครับ พอพูดถึงความน่าใช้เนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่น Flagellant มาก ผมเลยพูดมากไม่ค่อยได้ ในส่วนของตัว Flagellant นะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้าง skill มันค่อนข้างเข้าใจยากสักนิดนึง แต่ถ้าผมแนะนำเนี่ย ให้เล่นอะไรเหรอ ผมว่า Wanderer ธรรมดา ผมว่าโอเคนะ ไม่ได้แบบอะไรมาก แต่ถ้าเกิดคุณต้องการแบบ support เล็กๆ น้อยๆ อะไรขึ้นมาเนี่ย เอออาจจะเป็น Scourge ก็ได้ ถ้าจะทำ damage พิษเยอะๆเนี่ย Experiment เนี่ยก็โอเค ก็ผมก็ข้อมูลของ Flagellant ผมมีค่อนข้างน้อยครับ ด้วยที่ผมอะไม่ค่อยได้เล่นนั่นเองครับ ก็ขออภัยในนาทีนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็ขอขอโทษที่อัพคลิปช้านะครับ ติด Warhammer อยู่ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ